สวัสดีค่ะ วาย ที TOPSALES ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงมีคำถามมาจากทางแฟนเพจ YouTube เนาะเขาต้องการที่จะเริ่มงานขายแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี วันนี้เลยจะมาแชร์ไอเดียให้ฟังนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจงานขายแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้พี่ดวงมีสี่ skill สี่ ทักษะที่เราสามารถที่จะฝึกได้เลยก่อนที่จะเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยก็ได้ว่าเรามีทั้งสี่ skill นี้ไหม ถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ยเป็นไปได้มากๆเลยที่เราจะได้งานนั้นนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีไม่เป็นไรลองโฟกัสสี่ทักษะนี้พอ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะสี่ทักษะนั้นได้แก่ฟังเก่ง คิดดี พูดได้แล้วก็เข้าใจคนนะคะ เราลองมาไปทีละตัวกันเนาะฟังเก่งคืออะไร ฟังเก่งก็คือการที่เราไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว เราสามารถที่จะฟังใครพูดได้นานๆ โดยที่เราไม่พูดแทรก เราสามารถที่จะฟังใครพูดได้แล้วเราสามารถที่จะทวนได้ว่าเขาพูดอะไร สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเขาพยายามสื่ออะไร นี่คือการฟังเก่งในแบบของเซลล์นะคะ อันที่สองพูดได้นะคะ พี่ดวงไม่ใช้คำว่าพูดเก่งเนาะ เพราะว่าเป็นเซลล์ไม่ต้องพูดเก่ง แต่ว่าเราต้องพูดให้เป็นนะคะ การพูดได้เนี่ยก็คือว่าให้เราลองไปฝึกแชร์ไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับครอบครัวเราฟังก็ได้ ให้กับเพื่อนเราฟังก็ได้นะคะ เราลองมีไอเดียอย่างหนึ่งให้เพื่อนลองฟังซิ เฮ้ยเพื่อนฟังแล้วมึงอยากซื้อไอเดียกูป่ะอะไรแบบนี้ หรือว่าลองไปแชร์ไอเดียกับที่บ้านว่าอยากที่จะชวนที่บ้านไปเที่ยวที่สักที่หนึ่งเนี่ย เราลองไปคิดดูซิว่าเราจะไปพูดโน้มน้าวยังไง เพื่อให้ที่บ้านให้แต่ละคนเนี่ยเห็นด้วยที่จะไปกับเรานะคะ ลองไปฝึกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าลองฝึกการพูด public speaking ต่อหน้ากล้องเหมือนที่พี่ดวงทำอยู่แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยให้เรามีการพูดด้วยความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราดูมีบุคลิกที่ดีในการพูด เพราะว่าการขายถึงแม้พี่ดวงจะบอกว่ามันไม่ได้เน้นเรื่องของการพูด แต่ว่าเราต้องพูดรู้เรื่องเนาะ แล้วก็เวลาพูดก็คือต้องพูดมั่นใจด้วย เพราะฉะนั้น skill ที่สองก็คือการลองไปฝึกแชร์ไอเดีย ลองไปฝึกพูดดูนะคะ หรือว่าเอออีกอย่างหนึ่งก็คือลองไปฝึกสอน สมมุติว่าเรามีงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างพี่ดวงเนี่ยเป็นนักวิ่งใช่ไหมคะ เราลองไปสอนเพื่อนคนหนึ่งที่วิ่งไม่เป็นเลย แล้วลองดูซิว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เราสอนไหม เราลองดูซิว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยมันง่ายพอที่คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมนะคะ นี่คือการฝึกเบื้องต้นของการเป็นเซลล์นะคะ คือการพูดได้ พูดให้รู้เรื่องนั่นเองนะคะ อย่างที่สามก็คือคิดดี คิดดีจริงๆมันเป็นเรื่องของ growth mindset แหละ มันเป็นเรื่องของการที่เราคิดว่าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ เราไม่หยุดพัฒนา มันเป็นความคิดของนักสู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่กลัวเรื่องของความล้มเหลวด้วย เพราะว่าถ้าเรามาเป็นนักขายเราไม่มี growth mindset เนี่ย ลองคิดสภาพถ้าเกิดว่าเราต้องโดนปฏิเสธเยอะๆ หรือเราต้องทำอะไรแล้วมัน fail บ่อยๆเนี่ย คนที่ไม่มี growth mindset จะอยู่ยากนิดนึงนะคะ มันจะลำบากมากๆเลย เพราะฉะนั้นลองฝึก growth mindset ไม่ใช่เฉพาะจะมาทำงานขายด้วย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วที่เราทุกคนต้องมีนะคะ ลองปรับทัศนคติของตัวเองดูว่าจริงๆแล้วความผิดพลาดเนี่ยมันก็คือหนึ่งในกระบวนการที่เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เพื่อเราจะต้องเติบโต เป็นการผิดเพื่อเรียนรู้เพื่อเติบโตนั่นเองนะคะ หรือว่า growth mindset อีกอย่างนึงที่จำเป็นในงานขายก็คือเราพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา มันจะต้องไม่มีคำว่าเราเก่งแล้วเราดีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เขาจะดูว่าน้องเนี่ยมี growth mindset ไหม เรียนรู้ได้ไหม เรียนรู้จากความผิดได้ไหม แล้วก็ล้มแล้วจะลุกไหม เพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่ง่าย มีความท้าทายสูงมากๆในการเล่นกับทักษะความเป็นมนุษย์ของเรานะคะ ในการเล่นกับความรู้สึกของเราหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นทักษะที่สามที่เราต้องไปฝึกเลยนะคะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเลย มันคืออะไร ไอ้ growth mindset เนี่ยเนาะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือการเข้าใจคน เข้าใจคนหลักๆก็คือภาษาอังกฤษก็คือจะเรียกว่า empathy เซลล์สมัยนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดข้อนี้ไป พี่รับรองเลยว่าไม่มีลูกค้าคนไหนฟังเรา empathy คือการที่เราเข้าไปยืนอยู่ในจุดที่ลูกค้ายืนก่อน เข้าไปยืนอยู่ในจุดที่คนคนนั้นอยู่ก่อน ยืนอยู่ก่อน แล้วลองทำความเข้าใจดูซิว่าเขามีความรู้สึกยังไง เขามีความกังวลเรื่องอะไร เรา เราเข้าใจความรู้สึกของเขาไหม ลองฝึก empathy กับคนในครอบครัวก่อนได้เลย กับเพื่อนก่อนได้เลยว่า การที่เราจะพูดอะไรออกไปสักอย่างเนี่ย เราได้พูดออกไปในความรู้สึกของเรา หรือว่าในความรู้สึกที่เราเข้าใจคนนั้นจริงๆหรือเปล่า ลองฝึกความเข้าอกเข้าใจตรงนี้ดูนะคะ แล้วเอาความเข้าอกเข้าใจตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ในงานขายได้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปหาลูกค้า เราก็จะต้องดูก่อนว่าลูกค้าเจ้านี้เขามีอุปสรรคอะไรอยู่ มีความท้าทายอะไรอยู่ในอุตสาหกรรมของเขา หรือว่าถ้าเป็น บี ทู ซี เราก็จะต้องรู้ว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยสถานการณ์ครอบครัวเขาเป็นยังไง การเงินเขาเป็นยังไง ลูกเขามีเป้าหมายอะไร มีความฝันอะไรที่เขาต้องการไปให้ถึงอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้แล้วพอเรามีความเข้าอกเข้าใจแล้วเนี่ย สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันจะมีแต่สิ่งที่ลูกค้ารู้สึกว่า เราเห็นใจเขานะ เรามีความต้องการ มีความหวังดีจริงๆที่จะให้เขาเนี่ยได้รับสิ่งดีๆกลับเข้าไป ไม่ใช่การแค่ต้องการขายของเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทักษะที่สี่นะคะ ลองไปฝึกกันดู นั่นก็คือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ และนี่คือสี่ทักษะสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามาว่าอยากจะเป็นพนักงานขายไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะคะ ก็คือเริ่มฝึกจากสี่ทักษะนี้แหละ ก็คือเราต้องฟังเก่งพูดได้คิดดีแล้วก็เข้าใจคนให้เก่งนะคะ งานขายมันก็จะไม่ยากไม่ยากเลยนะคะ นี่คือทักษะมนุษย์ทั่วไปเลย แต่ว่าบางอย่างมันต้องฝึกให้มี skill ที่มากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะสำหรับน้องใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สู้ๆค่ะ